สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวจะพาไปติดตามตัวเลขแนวทางของเซียนน้อยหลักสิบค่ะพี่น้องลองไปติดตามเบิงโทรเบิงดูว่าเด็กเซียนน้อยหลักสิบงวดนี้มาแบบใดโตใดมั่นใจบ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตาม โทรหาเซียนน้อยหลักสิบได้เลยค่ะ พี่น้อง จะรับโทรเฮาบ่เนาะพี่น้องเอ้ยค่ะยากอยู่บ่เนาะอืมโทรรอบหนึ่งแล้วได้พี่น้องเมื่อวานสวัสดีค่ะ
เออ
อ่าพอเซียนน้อยนี่คือรับสายยากแท้เนาะค่ะ <laughs>
เอาละ
เมื่อคืนนี่ก็โทรเนาะอันนี้คุยสดกับพี่น้องเนาะค่ะ พอเซียนน้อยอ่าสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ
เออเออเอาหวัดดี
เอาเอาหวัดดีเตี้ยโอ้ยจังเป็นสันเป็นหวนเนาะ
เออ
<laughs> เป็นเป็นไงค่ะพ่อเซียนน้อยเดี๋ยวนี้สบายดีบ่เนาะค่ะ
สบายดีสบายดี
สบายดีอยู่ดีมีแรงเนาะค่ะ
อืม
กินป้าแกงเฮ็ดน่ะ
มีแล้ว กินแล้วกินแล้วโอ้ยจะมันแซ่บแล้วเห็นผม
เฮ็ดหยังพ่อ
เห็นผม
เฮ็ดขมเตี้ยโอ้เฮ็ดจังไดกินล่ะหือค่อยบ่ขม
โอ้ยเขาว่าต้มโดนๆต้มใส่อันน้ำตาลเป็นตัว
เอาบ่ต้มใส่น้ำตาลพร้อมบ่พ่อ
ต้มใส่น้ำตาลมันจังบ่ขมเขาว่า
เออค่ะ เป็นไดก่อแรกเข้าหวดก่อนมันเข้าบ่พ่อ
งวดก่อนนี่ได้โอ้ยเก่งได้เก้ากับหกเนาะแต่บ่มีศูนย์
ค่ะซ้อเขียวก็ลืมดิเพราะว่ามันโดนแล้วซ้อเขียวก็ลืมก็คุยกับพ่ออยู่ก็ลงเลขพ่อที่น้องงวดก่อนเนาะ
แม่น
อืม มันบ่เข้าดิเนาะจับคู่ผิดบ่หือ
เขาตัวเก้า
เขาวิ่งบ่หือ
เก้าเด้
ฮะ
เอออะไรเก้าหกตัวงวดก่อนฝันมาได้หอเนาะ
โอ้แต่งวดก่อนพุ่นอันเลขตอนที่ว่าเก้าศูนย์กับหกศูนย์นี่บ่ได้ลงบ่หือพ่อ
บ่ได้ลง
อืมก็บ่โทรมาหาแน่เนาะบ่ได้ลงก็ได้ <laughs> เข้าว่าหั่นนี่พ่อเรียกงวดว่าหั่น
ว่ามาหันกับเข้าตัว
บ่เข้าตัวใดพ่อ
เข้าเก้า
อ๋องวดว่าหั่นก็เข้าวิ่งเก้าแม่นบ่
ไปฝันมาได้หอกับหกก็แล้วใส่เก้า
อืมงวดว่าหันมันออกอ่าหกศูนย์ล่างเนาะอ่าบนมันเก้าศูนย์เนาะค่ะหกเก้าศูนย์เนาะ
เออเก้าศูนย์ อืม
อืม เลยแตกหกเก้าศูนย์ซะแล้วล่ะคือสิถือกหลายเนาะพ่อทั้งบ้านเนาะ
เอาเขาเจ้าไข่ตัวละฟังเสียงตัวมันบ่ครบแต่ที่บ่ศูนย์ของใจ
<laughs> บ่บ่โยนศูนย์ใส่เตี้ย สั่นล่ะบ่โทรมาหาซ้อเขียวหลายเลยบ่ได้ศูนย์ใส่
ได้หกกับ เออ
ศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าดีงวดวังหันซ้อเขียวนะ
ผมศูนย์ก็ซับถึงแล้วว่างั้นน้องได้ตั้งหกกับเก้า
โอ้ค่ะแล้วงวดนี้พ่อเป็นจังไดบัดนี้ได้ตัวใดมาให้พี่น้องเฮาบัดนี้ค่ะพ่อ
เออเด็ดเด็ดรถคือคือว่าเป็นศูนย์ที่เข้าอีก
คิดว่าศูนย์จะเข้าอีกว่าติค่ะ
เออ
อืม ก็แสดงว่าวิ่งศูนย์ใช่ไหมคะ
เออวิ่งศูนย์
ค่ะ
เออวิ่งศูนย์บาทนี่มันเป็นอย่างที่ความฝันก็ดีเด้อวันนี้ฝัน
ฝันว่างไหนพ่อ
ฝันมาเป็น เขาขายแผงบักหอยให้ว่าท่านแผงหอยแข้งหอยหอย ข้างหอย เนี่ยหอยคู่นี่แม่ให้
โอ้ค่ะ
เขาขายให้โอ้ยไปขายจังไหนเนาะเขาสิยกแผงหมดเขาสิเศร้าขายว่าท่านเจ้าบ่ว่าท่าน
ค่ะ
มานี่เอาจังไหนล่ะบาทยังบ่เคยขาย มันมาเจ้าเคยขายมานี่เขาจะขายเจ้าสามร้อยสี่สิบบาท
อืม สามร้อยสี่สิบบาทเป็นราคาเนาะ
เออตีราคามาให้สามร้อยสี่สิบเจ้าของก็เลยเอาปั๊บเลยเอามาเป็นของเจ้าของ
อืม ค่ะ ราคาหอย ราคาขายหอยนี่เนาะราคาหอยนี่
เออ
หอยนี่สามร้อยสี่สิบ
เขาตีให้สามร้อย
สามสี่ศูนย์เนาะพ่อเนาะ
เออสาม เออสามสี่ศูนย์รถซับก็บอกตัวตัวแม่นมา
สามสี่ศูนย์อืม ฝันนี่
เขาบอกตัวเนาะ
ค่ะ
คิดว่าเป็นเขา ที่ศูนย์เต็มเต็มรถแล้ววันนี้
อืม ค่ะแล้วเขาจะบ่ตีเป็นปัญหาเช่าบ่พ่อบักหอยนี่มันหอยหาหอยหกเด้
เออหอยห้าหอยหกกับแม่นนี่แต่ว่ามันก็กันมาต้องศูนย์มา ต้องศูนย์มาแน่นอน
ค่ะด้วยบักหอยกะกลมคือว่าซั่นบ่ <laughs>
เออ เพราะว่ามัน มันมันเก่งกับเป็นเก่งที่สุดเลยเลย
อืมค่ะ มีตัวรองบ่พ่อ
เออมันฝันนี่ก็ฝันว่าเขา
มีตัวรองบ่
ล่องล่องนี่ ล่องหนึ่ง
รองหนึ่งบ่พ่อ
เออ
อืม บ่ได้หลงโตบ่มื้อนั้นซ้อโทรถามคือว่ารองเจ็ด
เออล่องเกียรติบ่ผิด
<laughs> ค่ะ
เออ เด็ดเด้อ เนี่ยมัน
ค่ะ
เออเด่น เด่นเด่นหนึ่งล่องเกียรติเรื่องบ่ผิด
เด่นศูนย์รองเจ็ดเนาะวิ่งเนาะ
เออเออเออแม่นลืมตัว
ค่ะ เออแล้วจับคู่ล่ะคะพ่อจับคู่ให้ตัวไหนงวดนี้
คู่กับที่บ่สี่ศูนย์ห้าศูนย์ไปสั่นบ่
โอ้คู่สี่ศูนย์ห้าศูนย์
อ่า
จับคู่ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์มีหยังอีกบ่ค่ะพ่อ
หนึ่งแปดหนึ่งเก้าไปเสร็จแล้วบาทขั้นมีหนึ่ง
อ๋อ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า มีตัวใดอีกบ่ค่ะ
เอาเด็ดเลยมีเท่านั้นครับ เลขสามตัว
โอ้มีสามตัวพร้อมบ่บัดนี้
เออสามตัวสี่ห้าศูนย์โอ้สามห้าศูนย์
เออ สามห้าศูนย์
เออ
สามห้าศูนย์ มีอันใดอีกบ่ค่ะ
เออ ว่าจะมามันบ่เข่าไฟบ่เข่า
อืม
ล่าอยู่เจ้าของกำลังสิเริ่มเริ่มแก่ล่าอยู่
ชุดสามตัว
เอา มันเป็นยังไงก่อนเลยมันบ่เข่า <laughs> อ่าเข้าแล้วมัน
เออ แม่นหยังไฟดับบ่พ่อ
ไฟมัน ปากมันหลวม
อืม
หลวม
ค่ะ มีมีจักคู่ค่ะสามตัวนี่มีจักคู่
สี่ศูนย์ห้าศูนย์
อันชุดสามตัวนะบ่พ่อ
อ่า สี่ศูนย์ สามศูนย์สี่ศูนย์
อ๋อ มีสามศูนย์พร้อม
เออสามศูนย์พอมันเป็นสาม สามสี่ศูนย์ได้เลขอยู่ในจำนวนที่เขาบอกมา
ค่ะ บนล่างเลยบ่พ่อเลขนี่
ไหนก็
บนล่างเลยบ่ค่ะ
เออบนล่าง
อืม
ก็สงสัยว่าจะเป็นบนล่าง
ค่ะ
ก็บ่แน่นอนทั้งแก่ว่าเป็นบนเป็นล่างเลย
ค่ะ ค่ะ แล้วสามตัวนี่มีคู่เดียวบ่พ่อมีแต่สามห้าศูนย์นี่บ่กับเลขฝันสามสี่ศูนย์นี่บ่พ่อ
สามห้าศูนย์สามสี่ศูนย์
เออ มีเลขฝันกับเลขคำนวณนี่เนาะพ่อเนาะ
ฟังก็คำว่ามันเข้ากัน
ค่ะ มันมาตัวเดียวกันเพราะว่าบักหอยก็เป็นหาอยู่แล้วมันก็เลยกลายเป็นสามห้าศูนย์เนาะ
สามห้าศูนย์สามสี่
ค่ะ มีมีมีตัวใดเด่นบ่พ่อ
เล่นก็ เอาทุกนี้แหละไปหมู่นี่แหละหมู่ตัวเล่นเลยเพราะว่ามันฝันชัดเจนกับตรงกับสูตรพอดี
โอ้ฝันชัดเจนแล้วเนาะ
อืม
เด่นทุกโตติ แม่นบ่พ่อเด่นทุกตัวเหรอคะ
เออ
เออเด่นทุกตัวนะคะไม่มีตัวไหนรองใครเลยนะคะ ค่ะพี่น้องบ่มีไผรองไผค่ะเดี๋ยวหนูสิไปทวนตัวเลขให้ฟังเนาะพ่อเนาะ ค่ะเดี๋ยวหนูจะทวนตัวเลขให้พ่อฟังอีกรอบหนึ่งนะคะรัฐบาลไทยเซียนน้อยหลักสิบวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะคะวิ่งเด่นศูนย์รองเจ็ดบนล่างค่ะจับคู่ อ่าสองตัวสี่ศูนย์ห้าศูนย์สามศูนย์นะคะหนึ่งแปดหนึ่งเก้าค่ะแล้วก็ เลขฝันนะคะได้ สามสี่ศูนย์ชุดสามตัวได้สามห้าศูนย์ค่ะพี่น้องอ่า ตัวเลขชัดเจนเนาะค่ะเนาะพ่อเนาะ
อ่า
ค่ะ
อ่าให้โชคนำกัน
ค่ะ ค่ะขอบคุณพ่อเซียนน้อยหลายๆค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางพ่อเซียนน้อยเฮากลับมาทวนกันอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องหนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดวิ่งเด่นศูนย์รองเจ็ดบนล่างจับคู่สองตัวให้สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ สามศูนย์ หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะคะส่วนสามตัวนะคะเลขฝัน อ่าได้สามสี่ศูนย์นะคะชุดสามตัวได้สามห้าศูนย์ค่ะพี่น้องอาจารย์ เซียนน้อยหลักสิบให้มาเป็นตัวเลขแนวทางค่ะพี่น้องขอบบุญขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังในตัวเลขแนวทางครั้งนี้ค่ะพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะพี่น้องเพื่อเป็นการให้กำลังใจทางช่องและอาจารย์เพิ่นค่ะพี่น้องขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยซอเขียวก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ร่ำรวยกันสุขุสุขคนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ